One, two, three, four.
ป๊าด หมู่เจ้าพากันมาเบิ่งงานเจ้าต้องขนาดนี้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ อุ้ย ร่มบ่ใหญ่เขาบ่ไปเด้อเนี่ย ป๊าด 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 ระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System 2022 พร้อม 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 เป็นไดล่ะ เพื่อ เอ้า
ให้น้องจูบกัน
รักกัน รักกัน ในการมาเบิ่งงาน เฮาต้องมีความน่าเชื่อถือ การแต่งตัวบุคลิกหยังของเฮาต้องเฮ็ดให้มันดูดี มีสไตล์ รวมถึงเครื่องมือประกอบของเฮาต่างๆ ที่ใช้ในการเฮ็ดงาน เฮาก็ต้องดูดี มีสไตล์ ซุมื้อนี้เฮาจะมาเบิ่งงาน เฮาจะมาเล่นๆ บ่ได้เด้ เฮาต้องมาพร้อม เพราะว่าซุมื้อนี้รังสี UVA UVB มันแฮง ฉะนั้นเฮาก็ต้อง นอกจากจะรักพี่น้องเกษตรกร รักงานเฮาแล้ว เฮาก็ต้องรักสุขภาพ